Hey yo what's up สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel BBQ Gamer แห่งนี้นะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับผม คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Marvel Super War กันอีกแล้วนะฮะ ใครคิดถึงกันบ้างเอ่ย กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ไลค์แชร์ คอมเมนต์ Subscribe ก็ดีเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มันก็มี skin หนึ่งตัวนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เป็น skin ราคา ห้าสิบห้า เหรียญ หรือว่าราคา สามสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ โคตรถูก เหมือนกับว่าเขากำลังดึงดูดเราให้เข้ามาเล่นกันอีกครั้งนะฮะ ซึ่ง skin ตัวนี้นะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าเพชฌฆาตนะครับ อ่ะ เป็นเพชฌฆาตหน้าดำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะ ว่า skin ตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไร นี่เลยครับสำหรับ
Okay.
skin ตัวนี้มีชื่อว่าขวานชั่วร้ายนะครับ แปลมาเป็นภาษาไทยนะฮะว่าวิญญาณนักรบหรือว่า The Spirit นะครับผม ซึ่งเพชฌฆาต skin ชุดนี้นะครับจะมาในทีมซามูไรเป็นชุดซามูไรสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ถือขวานด้วยนะครับ แต่ที่ผมเคยเห็นซามูไรเขาจะใช้ธนูกับดาบไม่ใช่เหรอ ทำไมเกมนี้มันเอามาใส่เพชฌฆาตแล้วก็ถือขวานเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นดาบน่าจะเท่นะครับ แต่ว่าที่ตัวเขาก็มีมีดสั้นด้วยนะครับ โดยรวมเลยนะครับ ดูแล้วหน้ามันดำอย่างนี้นึกถึงเรื่องขวานฟ้าหน้าดำในอดีตเลยครับ ตอนผมเด็กๆนะ มันจะมีหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังจากจากวงๆหนังแนวย้อนยุคของไทยนะฮะ หน้าดำๆนี้เลยถือขวานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทักษะการใช้ skill ต่างๆนะครับ ว่ามันจะต่างจากเดิมตรงไหนบ้างนะครับ ไปกันเลยโอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทดสอบกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test skill หนึ่งกันเลยนะครับ มาดูกัน อ่า สับไปหนึ่งที เอฟเฟกต์มันก็จะออกเป็นสีน้ำเงินตามชุดนะครับ ขวานเวลาฟันออกไปก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีทองทองที่ปลายนะครับ ปลาย skill skill ที่สองครับ สร้างโล่ก็จะเป็นสีน้ำเงินทึบๆนะ ระเบิดก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ
ครับผม
skill ที่สามนี่ครับ เป็นการฟันขวานนะครับ ถือว่าไม่ค่อยต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนแค่สีเท่านั้นนะที่ผมเห็นเห็นนะครับ อย่างอื่นๆความสามารถการใช้ skill ต่างๆเนี่ยมันก็ลักษณะท่าทางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นจริงๆเลยดีกว่านะครับ ว่าเพชฌฆาตชุดนี้มันจะเก่งสักเท่าไหนเนี่ยใส่ชุดซามูไรกันขนาดนี้แล้วนะครับ น่าจะเก่งขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละมั้ง แต่จริงๆตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ฟันดูดเลือดได้เรื่อยๆนะฮะ เก่งเกินราคาเลยก็ว่าได้ โอเค ไปกันเลยดีกว่าครับ บุ๊บ เรามา test skin เราก็เล่นจับคู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยได้จับด้วยนะฮะ ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ ไปโหมดจับคู่ดีกว่า ถ้าไปลง rank เดี๋ยวจะเป็นภาระคนอื่นได้นะครับ จริงๆก็ขี้เกียจเล่น rank ด้วยแหละ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ แต่ละแมตช์จะเลือกทันคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เลือกไม่ทันนะครับ มันเอาเพชฌฆาตไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรารอเกมหน้าดีกว่า เกมนี้ผมขอไป test สนุกสนุกก่อนนะฮะ เวลาเราว่าจะเล่นเนี่ยต้องมีคนแย่งประจำเลย เป็นยังไงวะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปแมตช์ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค มาแมตช์ใหม่แล้วครับ จะมีใครแย่งอีกปะเนี่ย อ่ะ ไม่มีใครแย่งครับผม จัดมาเลยครับ เพชฌฆาตนะฮะในชุดซามูไร The Spirit นะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่น offlane แทนนะครับไปเล่นเลนบนนะฮะไอเทมผมจัดตัวไหนดีเนี่ยทีมเรามีแทงด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับงั้นผมขอจัดไอเทมชุดล่างมาแล้วกันนะครับมีถุงมือลบ buff ด้วยนะฮะจัดไปวิญญาณนักรบได้เวลาออกรบแล้วแหมรู้สึกจะเจอเพชฌฆาตด้วยกันด้วยนะครับสกอร์เราสามสิบห้าของเขาสามร้อยเก้าสิบห้าแสดงว่าเขาเล่นเยอะกว่าเรานะจะสู้ไหวปะเนี่ยเรามาเล่นสนุกสนุกแล้วกันครับอย่าไปซีเรียสมาก ไปเล่นบนกันเลยใส่ชุดซามูไรแล้วน่าจะใส่หมวกแล้วก็ถือดาบเท่ๆหน่อยนะเขาเอารองเท้าวิ่งเร็วมานะครับเกี้ยวกราด หนึ่งพัน จัดไปดิเอามาสักพันดิแหม ชื่อนี่มันตั้งให้หรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าเกมจะตั้งให้ตอนแรกนะคะชื่อประมาณนี้ สับครับ เราสับก่อนเราได้เปรียบนะฮะ แน่หนีทันเหรอ ตายสิครับมาอย่างนี้ <laughs> เลือดน้อยๆอย่างนี้ตายครับผมได้ first blood เรียบร้อยนะฮะ ลุยต่อครับ โอเคให้ creep ดันไปฮะเราไปเอาเลือดไปเอา creep หุ่นยนต์ตรงนี้ก่อนเอาตังค์ก่อนครับก็ให้เขากันป้อมไปนะฮะปกติอยู่แล้ว เล่น step นี้ เงินเราจะได้นำครับ
Enemy hero missing.
มันฟันเราก่อนวะ แต่เงินเรานำแล้วพวก
Hero has been defeated.
เงินเรานำแล้วพวก โอเคไปครับ เอาเลือดก่อนแล้วก็ซื้อรองเท้ามาด้วยนะฮะวิ่งเร็ว อ่ะ Scarlet Witch ครับ Scarlet Witch เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ยไม่หนีแบบนี้ตายครับ แล้วยังไงครับเพชฌฆาตมาอีกแล้วฮะ สับไปครับ
An ally hero has been defeated. Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
โหข้างล่างก็เดือดอยู่นะ เน่เน่เน่มีตอด
An enemy hero has been defeated.
ฟันคลิปไป ถอยก่อน ล่อมันล่อมันล่อมัน สับครับเกาะแล้วเด้งแล้ว ตายครับผม ถอยถอยถอยมันมาเร็วครับ Scarlet Witch มันมาเติมเร็วนะเพื่อนเราก็ดันเลนกลางอยู่นะครับถ้าเขามาแช่เลนนี้ก็เลนกลางแตกครับ ยังไม่ไปไหนวะ ไม่โดนครับผม สเต็ปดิฟฮะ โอ้โห อีกทีนึง ไม่ตายว่ะ เฮ้ย มาสองสามตัวนะครับเลนกลางไม่มีใครดันด้วยว่ะ โอ้โห มันอุตส่าห์มาเลนนี้แล้ว ถ้าเลนกลางมีคนดันหน่อยนะ ป้อมก็ น่าจะได้เลือดสักนิดหน่อยอะ แหม มาแก๊งเราเลยนะครับ ไม่เป็นไรตัวแรกนะฮะ ให้เขาไปครับ มากันสองตัวอย่างนี้ ก็รอดยากอยู่นะฮะ อุตส่าห์ดิฟมาได้เยอะแล้วเนี่ย กดผิดอีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว มาไหม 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 ไม่มาว่ะ รู้สึกว่าเขาจะกลัวอยู่นะ โดนครับ โดนฮะ ไปไปไปเราแทงแล้วพวก
An enemy hero has been defeated.
อือหือ เกือบโดนครับ วาร์ปกับฐานก่อน ระวังฮะ สกาเลตวิทมาแล้ว อือหือ โดนคิวไปเรียบร้อยครับผม นี่นี่นี่กรูดกรูดกรูดจะโดนแล้วนะ อือหือ วิ่งติด วิ่งติดอะไรวะเนี่ย มันเห็นเรา มันก็ไม่มาว่ะ น่าจะไปฟาร์มแล้วนะครับ ตัวฟาร์มของเรามันรออะไรวะเนี่ย มันหลบอยู่งั้นนะ สับไป มาอีกแล้ว เอ้ย ทำไมเลนกลางมันไม่มีใครไปวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีใครดันอย่างนี้เราลำบากนะครับ เขามาได้สบายเลยอะ
An ally hero has been defeated.
ไอ้สกาเลตวิทนี้เดี๋ยวมันต้องโดนเรา
An ally hero
เลือดเราลดเยอะเลยว่ะแต่ว่า
Shut down.
ถ้าเลนกลางมันไม่ดันกันวะ อ่ะ โดนเละครับ เลนกลางไม่ดันกันนะ ไม่เข้าใจว่ะ มาสองตัวอีกแล้ว ยากยากครับ เลนกลางไม่มีใครดันนะฮะ ไม่ดันแล้วมันก็มาแก๊งตรงเนี้ย เราก็ทำอะไรไม่ได้ว่ะ นั่นไง แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยเราด้วยนะครับ หืม เกมนี้ลำบากนะฮะ นั่นไง
Protect
โดนแล้วไง เฮ้ยมาก็ช้า
An enemy turret has been destroyed.
แล้วลำบากครับเลนกลางเขาไม่ดันกันนะ
Hero has been defeated.
ไม่ไหวฮะ
An enemy hero has been defeated.
มันยิงรัวแล้วครับ
An ally hero has been defeated.
ดิฟผิดครับตายฮะ
Double K O. Attack enemy turret.
เลนกลางไม่มีใครดันเลยอะไรวะเนี่ย
An ally hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
เล่นได้ ไม่อยากจะอธิบาย
The lane first.
ตัวนี้มันยังไงวะเนี่ย
Assemble.
เน่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโดนแล้วไอ้สกาเลตวิทเนี่ย
Assemble.
โดนแล้วต้องโดนแล้วอ่ะ
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
จะ เอาเหรอ จะเอาเหรอครับ ดึงมาแล้วสตาร์ลอร์ดโดนแล้วฮะ เจ็บหนักครับ
An enemy hero has been defeated.
อ่ะดึงอีกทีสิโอ้โหแรงแรงแรงถอยครับ ดึงมาแล้วครับ โดนจังหวะนี้อะโดน โดน มาอีกตัวนึงเหรอ มาอีกตัวนึงเหรอ โดนฮะตายหมดครับ มาอีกตัวนึงแล้วครับ สตาร์ลอร์ดจะโดนหรือเปล่าฮะ ใช้ ulti มาเลย โอเคเราดันกลางต่อครับ ก็ตายอยู่สองนะ ตายแล้วล่ะ เข้าลึกไปแล้วนะครับ เขาบิงหนีนะฮะ
An enemy turret has been destroyed.
ไม่รอดครับ
Ally hero has been defeated.
ไม่เป็นไรครับ เราได้ป้อมมานะครับ และเซอร์เทอร์เพื่อนเราก็ไปเอามาแล้วนะฮะ ดันกันรัวๆครับ สตาร์ลอร์ดต้องพลิ้วนะครับ ต้องคอยดันป้อมตลอดนะฮะ โดนหนักครับ skill หนัก สตาร์ลอร์ดมาช่วยแล้วครับ ชนะอยู่ฮะ ได้เสือด้วย โอเค สวยครับ ป้อมบนก็โดนกระหน่ำแล้วนะฮะ ป้อมเรายังไม่แตกครับ ป้อมบนกับล่างของเรายังไม่แตกนะ แต่ว่าป้อมบนของเราก็ของเขาก็ไปป้อมที่สองแล้วนะครับ ดันต่อครับ เรายังไม่ได้ถุงมือเลยอะเราไปเอาขวานก่อน ลืมดูด้วยนะฮะ เมื่อกี้ น่าจะโดนดึงมาแล้ว
An enemy hero has been defeated.
ตายครับผม ไหลได้ไหม ตาหลอดไปแล้วครับ หนีแล้ว ดึงมาอีกทีสิ
Rampage.
โดนครับ ไม่เป็นไรครับ คลิปหมดครับ คลิปหมด คลิปหมด ถอยถอยถอย ป้อมอื่นเราก็ดันครับ ดันให้เขาไปไหนไม่ได้นะฮะ แรดเราก็ยิงไปเรื่อยๆครับ
Enemy turret has been destroyed.
นี่
An ally hero has been defeated.
เอาแล้วทำไมป้อมไม่แตกทีเนี่ย
An ally hero has
เฮ้ย ทำไมมันไม่ตีป้อมกันเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ อุตส่าห์เข้าไปลึกแล้ว แต่ว่าเขาไม่ดันป้อมนะฮะ
Captain Marvel.
ตัน marvel มาตัวเดียวไม่เหลือครับ ป้อมกลางกับป้อมล่างเขาแตกแล้วนะฮะ ยังไม่ถอยครับผม ดิฟหลบมาได้ครับ แต่ว่าก็ไม่รอดนะฮะ มาแล้วเพชฌฆาตเลนขวาครับ สตาร์ลอร์ดมันจะ warp ไปไหนเนี่ย กับฐานเติมเลือดเหรอ โอเค ป้อมเราป้อมแรกยังไม่แตกกันเลยนะครับ สบายอยู่เกมนี้ skill มันแรงกว่าเราจะเอาไว้นี้มาดีกว่า ป้องกันเวทนะครับ ไหนเอ่ย ขายดาบไปก่อน
An ally hero
เยอะว่ะ เยอะว่ะ
Victory streak.
มาดิ เอาปะล่ะ ตัน marvel กับตัน marvel ไม่โดนเหรอ ถอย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  นี่ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ฮะ ถอยเถอะ
Clear the lane first.
ไปถอยครับ อ่ะ เซอร์เทอร์มาอีกแล้วครับ โอเค กลับไปเพิ่มเลือดไวๆเลย เพื่อนเราก็ไปปล่อยเซอร์เทอร์แล้วนะฮะ ถอยมาก่อนครับ ยังไม่พร้อมนะฮะ เซอร์เทอร์มารอบนี้น่าจะแตกนะครับ ดันเลนบนแล้วนะฮะปล่อยเซอร์เทอร์ยิง skill กันราวยาวสตาร์ลอดไปด้านบนแล้วครับ เรามาดักพุ่มตรงนี้สิ
Assemble. Assemble.
จะมาเปล่า แหมมันมาตอดเราอะ
Assemble. An enemy turret has been destroyed.
สับรัวๆครับสับรัวๆ สับรัวๆครับผมตายฮะตายหมดครับ เพื่อนเรายิงแล้ว โอเคตายหมดเลยครับ ตายกันหมดครับสวยงามฮะจบสบายครับสุดทื่อมารอบนี้นะครับตัวที่สองแตกเรียบร้อยนะครับผม โอเคก็ถือว่าไม่เลวนะสำหรับการเล่นเจ้าเพชฌฆาตเนี่ยอยู่เลนบนเราก็กดเขาได้ยับอยู่นะครับแต่หลังๆแม่งโดนโดนเมดมาลุมเราบ่อยอะเพราะว่าเลนกลางไม่มีใครดันนะครับเขามาลุมเราสบายเลยมาแก๊งเราสบายนะฮะอ่ะไอเทมก็จะประมาณนี้ครับซื้อยังได้ไม่ครบเลยนะก็สกอร์โดยรวมประมาณนี้ครับผม โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skin ซามูไรของเจ้าเพชฌฆาตตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็ยังถือว่าธรรมดานะครับเปลี่ยนเฉพาะแค่สีจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับแล้วก็เปลี่ยน skin รูปร่างของเขานะฮะให้เป็นรูปขวานฟ้าหน้าดำซามูไรซามูไรหน้าดำอะไรประมาณนี้นะครับมันก็แอบอยู่แปลกๆหน่อยแหละนะฮะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ว่ะซามูไรมันถือขวานนะครับโอเคก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครใจดีก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ